สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับพามาชม Synthesizer จากค่าย KORG นะครับเนาะวันนี้จะเป็น KORG รุ่น X5 นะครับคีย์บอร์ดจากยุค 90 นะครับ เสียงดีๆ เสียงหนาๆนะครับสำหรับรุ่นนี้แน่นอนครับเป็นขนาด 61 คีย์นะครับไซส์มาตรฐานนะครับ จุดเด่นนะครับก็คือขนาดเล็กนะครับ ก็ไม่ได้เล็กนะครับ ก็คือหมายว่าขนาดกระทัดรัดนะครับ น้ำหนักเบานะครับ ขนาดไม่ใหญ่ เคลื่อนย้ายง่ายพกพาง่ายนะครับ เสียงหนาๆนะครับ รุ่นนี้ ให้ดูหน้าจอนะครับหน้าจอ นี่นะครับ เสียงปรับแต่งแนวอีสานลงไปให้แล้วเรียบร้อยนะครับ พร้อมเล่นนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งฝั่งของโหมด Combine นะครับ แล้วก็โหมดโปรแกรมนะครับ การใช้งานก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากมากเท่าไหร่นักนะครับ วิธีการเลือกเสียงนะครับ ก็จะมีปุ่มนี้มาให้นะครับ ปุ่มล็อกเลขนี่นะครับเนาะทีนี้เราก็สามารถกดนะครับ กดเลขเดียวเป็นเสียงที่เราต้องการได้เลยนะครับ เราก็ย้ายเสียงเนี่ยมาไว้ใกล้ๆกันนะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มนี้ไว้นะครับ ล็อกเลขไว้ เราก็กดปุ่มเดียวเนี่ย เสียงมันก็จะเปลี่ยนไปเลยนะครับนี่นะครับ มันก็เหมือนแบงค์นะครับ มันก็เป็นเหมือนแบงค์เหมือนคีย์บอร์ดทั่วไปนะครับมาดูรอบๆนะครับนะครับเนาะโดยรวมก็โอเคนะครับ body โอเคอยู่ใช้ได้นะครับ เครื่องนี้มีกระเป๋ามาด้วยนะครับ กระเป๋าตรงรุ่นนะครับ มีลูกค้าหลายท่านสอบถามผมมาว่ากระเป๋ามีขายไหมนะครับ ของรุ่นนี้ของผมจะไม่มีนะครับ เป็นมากับเครื่องเลยนะครับเนาะมากับเครื่อง หม้อแปลงนะครับ เป็นหม้อแปลงเทียบตัวนี้นะครับนะครับเนาะมาดูฝั่งนี้นะครับครับตัวเครื่องไม่มีแตกหักนะครับเดี๋ยวผมทดลองคีย์ให้ดูนะครับนะครับเนาะเดี๋ยวลองให้ลองเสียงแต่งให้ฟังนะครับ อันนี้เป็นออร์แกนนะครับเนี่ยผมเล่นด้วยมือขวานะครับ อาจจะเล่นไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับนี่ออร์แกนนี่ YC10 20ครับ เสียงหนาๆเสียงพุ่งดีนะครับ เหมาะสำหรับโซโล่ ครับ RC30 นะครับนี่ alto นะครับ alto แซกโซโฟน เสียงหนาดีครับแอคคอร์เดียนครับ นะครับ percussion organ เสียงดีครับเสียงนี้ เอาไว้ไหลลายหมอลำนะครับเนาะ อันนี้ เสียงโหวตครับ อันนี้ D50 นะครับเสียงแต่งเอา นะครับ ล็อกออร์แกน D50 เอาไว้ไหลลายหมอลำก็ได้ครับเนี่ย หรือไว้เล่นเอาไว้เล่นเกินนะครับเนาะพี่น้องว่าไปกระโตกเล่าไปผมนี่ก็ได้ <laughs> อันนี้เสียงซอนะครับ นะครับมาฟังดู เสียงแคนก่อน เสียงแคนก็มีนะครับแต่งเอาไม่รู้อยู่ตรงไหน นะครับ ลองดูฝั่ง combine นะครับเสียงฝั่ง combine อคอร์เดียนนะครับโหวต อัลโต้แซกโซโฟนครับ นะครับ ออร์แกน YC 10 20 30ครับ string นะครับเนาะ โอเคนะครับเสียงดีๆหนาๆนะครับสำหรับ KORG X5 นะครับ มีสอบถามเข้ามานะครับว่ามี KORG X5D ไหมนะครับตอนนี้หมดนะครับผม X5D หมดนะครับ ตัวนี้ก็เสียงเหมือนกันนะครับแต่ว่า X5D นั้นเสียงมันจะมีเยอะกว่านะครับความจำเยอะกว่าแค่นั้นเองนะครับนอกนั้นจะเหมือนกันหมดเลยนะครับ โอเคครับผมท่านไหนสนใจก็ ทักมาสอบถามนะครับหรือโทรมาที่เบอร์นี้ก็ได้นี่นะครับเนาะ 0900917708 นะครับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ